ต้องขอโทษในส่วนของทีมงานพรรคต้องขอโทษพี่น้องประชาชนในเขตที่ผมรักที่สุดทั้งทั้งจอมทองแล้วก็ท่าข้ามที่ที่ผ่านมานั้นผมไม่ได้ออกมาชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟังนะครับด้วยเหตุผลก็คือต้องพูดกันตรงๆจริงๆครับว่าการที่ผมจะชี้แจงอะไรหลายๆอย่างเนี่ยหนึ่งคือหันซ้ายไปก็เป็นทีมงานนะครับที่เราต้องบอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาก็ทำให้ผมก้ำกลืนฝืนทนครับที่จะพูดอะไรก็ต้องลำบากใจเพราะว่าจะส่งผลกระทบกับกับทีมงานของผมสองคือเมื่อหันขวาก็จะเจอพรรคที่ผมรักนะครับว่าเราจะพูดอะไร ผลกระทบต่อพรรคและหลายๆสิ่งหลายอย่างนั้น มันทำให้ผมลำบากใจจริงๆครับที่ไม่สามารถจะออกมาพูดอะไรได้เลยเพราะว่าหลายๆอย่างที่เป็นหลักฐานนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่าก็เป็นในส่วนของเอ่อเอ่อในส่วนของอาจจะเป็นช่องแชทส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนั้นต้องกราบขอโทษพี่น้องสื่อมวลชนอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ทุกคนจริงๆครับที่ ผมทราบครับว่าวันนี้พอการที่เราเงียบแบบนี้นะครับก็ทำให้เราทำให้หลายๆฝ่ายเนี่ยลำบากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคที่ที่ก็ไม่รู้จะออกมาชี้แจงอย่างไรและผมก็ไม่รู้จะออกมาชี้แจงอย่างไรเช่นกันสองถ้าพูดอะไรไม่ดีก็ไปพูดอะไรที่ผิดเนี่ย ต้องใช้คำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาแล้วก็ผ่าน สมรภูมิในการเลือกตั้งอย่างยากลำบากจนมาถึงการชัยชนะที่ผ่านมาเพราะนั้นต้องต้องกราบขอโทษที่ไม่ได้ออกมาชี้แจงในวันนี้อย่างที่สองครับ ในส่วนที่ผมมาชี้แจงในวันนี้ผมทราบดีครับว่ากระบวนการที่ผมกำลังเข้าสู่ต่อไปคือกระบวนการกกตมีการร้องเรียนเป็นในส่วนของกกตและผม จะขอพิสูจน์นะครับในส่วนของชั้นกกตที่มีผู้ยื่นเนี่ยไปร้องแล้วว่าให้ตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผมคิดว่าการเข้าสู่กกตหรือว่าพรรคนะครับตัดสินเบาตัดสินหนักไงก็ตามเนี่ยก็จะเป็นข้อคอรหาอีกว่าเอ๊ะพอตัดสิน คนในพรรคเองเนี่ยกับเบากับหนักอย่างเงี้ยเพราะนั้นอย่างที่สองก็คือการเป็นคนกลางอย่างกกตที่มาตัดสินเนี่ยผมคิดว่าทาง ผู้ร้องเรียนเนี่ยก็จะได้รับความเป็นธรรมด้วยแล้วก็ความไว้วางใจที่มากขึ้นด้วยเพราะว่าพอเป็นกกตนั้นเนี่ยเราก็ทางผู้ร้องเรียนเนี่ยก็สามารถได้มั่นใจเลยครับว่า จะสามารถเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมตรงนี้ได้และอย่างที่สามครับผมก็พอทีมผมเนี่ยก็ได้รับความเป็นธรรมอย่างอย่างอย่างบริสุทธิ์และท้ายสุดคือผมขอยืนยันตรงนี้ครับอย่างที่สามคือว่า จากที่สิ่งที่ผู้ร้องร้องในทุกกรณีนะครับผมไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่ผู้ร้องร้อง ในทุกในทุกพฤติกรรมโดยเฉพาะเรื่องของคุกคามทางเพศนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือฝากพี่น้องครับว่าวันนี้ผมยังคงทำงานเจ็ดวันทุกวันเหมือนที่ยังคงทำงานอยู่ทุกวันอย่างหนักหน่วงตามที่ทุกคนเห็นถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้โพสโซเชียลแต่ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพี่หนาปัญหาบางขุนเทียนไม่ว่าจะเป็นปัญหาลิงที่คาราคาซังปัญหาน้ำท่วมที่ไม่เคยแก้ไขปัญหาได้วันนี้พวกเราทั้งผมแล้วก็สำนักงานเขตบางขุนเทียนก็ยังพยายามอยู่พี่น้องจอมทองที่ไม่เรื่องของพระรามสองวันนี้เราก็ลงประสานกับกรมทางหลวงอยู่ต่อเพื่อจะปิดตำนานถนนพระรามสองให้ได้และท้ายสุดคือปัญหาต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนั้นผมก็ยังคงเดินหน้าทำงานตรงนี้เต็มที่วันนี้ก็เลยตั้งใจนะครับต้องขอโทษอีกหนึ่งครั้งขอโทษจริงๆที่เงียบหายไปที่ทำให้ทุกคนลำบากใจในวันนี้ครับและเราทราบดีแล้วครับว่า เอ่อการเงียบหายครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลดีกับใครแล้ววันนี้ผมพร้อมครับที่จะเข้าสู่ในกระบวนการของชั้นกกตอย่างสุดความสามารถก็ขอบคุณที่พี่น้องสื่อมวลชนมายังไงผมขออนุญาตเข้าไปสู่ในกระบวนการ
แปลแปลว่าในส่วนของพรรคล่ะคะ เพราะว่าพรรคบอกว่าผลสอบออกมาเป็นการผิดวินัยร้ายแรงอะค่ะ ตรงนี้อะค่ะ
ก็
ถ้าพรรคตัดสินอะไรออกมาจะยังไงคะ
ก็อันนี้เป็นส่วนของของพรรคนะครับสิ่งที่ผมพยายามยืนยันคือเพื่อให้รู้สึกว่าสังคมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นธรรมที่สุดผมใช้คำนี้นะเพราะว่าวันนี้ <laughs> ก็จะดูดิเออหลักคืออีกอย่างนึงคือวันนี้ในในฐานะผู้ถูกร้องใช่ไหมครับวันนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นหลักฐานของผู้ร้องเลยว่าหลักฐานต่างๆเนี่ยเออมีอะไรบ้างที่ผมจะได้มาชี้แจงต่อเอออีกนิดนึงครับว่าเมื่อผมวันนี้จะมาขอหลักฐานแล้วเนี่ยที่เป็นหลักฐานในเอกสารเป็นเอกสารนะครับก็จะตั้งใจนะครับที่จะหลักฐานเอกสารตรงนี้เออมาสื่อสารกับพี่น้องมวลชนสื่อมวลชนต่อว่าเออหลักฐานแบบนี้แบบนี้ส่วนหลักฐานผมมาชี้แจงไงแล้วหลังจากนี้ครับเมื่อได้หลักฐานเสร็จผมก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมพร้อมที่จะออกในทุกรายการทุกช่องหลังจากนี้ต่อไปกับทีมงานได้เลยในการติดต่อขอสัมภาษณ์ในทุกช่องทางนะครับแล้วก็ถ้าได้หลักฐานแล้วนะครับก็จะเอาหลักฐานตรงนี้ไปไปชี้แจงกับทุกท่านต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็มาชี้แจงเบื้องต้นตรงนี้ครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ว่า
ได้ชี้แจงในขั้นกรรมการบริหารว่าอย่างไร
มีมติใดๆออกมาค่ะน้อม
ยังไม่
บ้างครับ
รับไหมคะ
ได้เอกสารเลย
ยังไม่ได้เอกสาร
ในในชั้นกรรมการบริหารได้ชี้แจงอะไรบ้างครับ
เป็นเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อกล่าวหาที่ยังยังไม่ได้มีหลักฐานที่เป็นเอกสารผมยืนยันแบบนี้นะแต่ว่าเป็นข้อกล่าวหาซึ่งเราก็
สื่อสื่อมวลชนก็ไม่ได้นะ
เอ่อสื่อสื่อมวลชนได้หลักฐานก็เราก็ยังไม่เห็นนะเพราะอันนี้เราก็ตั้งใจที่จะจะจะค่อยๆคลายทีละข้อทีละข้อไปไปพร้อมกับสังคมแล้วก็สำคัญที่สุดคือในส่วนของกระบวนการกกตที่วันนี้เราเข้าไปสู่กระบวนการนี้แล้วเพื่อจะไปพิสูจน์ความจริงครับก็
ได้ไหม
ยืนยันคือเดินหน้ายังเป็นต่อยังคงทำหน้าที่สสแล้วเดินหน้าที่จะที่จะสู้กับ
ถ้าเกิดพรรคมีมติ
ข้อเท็จจริงตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือคือยืนยันว่าเนี่ยพยายามจะเออเราจะสู้ในข้อเท็จจริงแหละครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอยืนยันนะครับว่าผมจะไม่มีทางฟ้องผู้ร้องแน่นอน เพราะว่าคือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ <laughs> คือจะไม่มีทางฟ้องผู้ร้องแน่นอนเพราะว่า คือเราเราก็มีความสัมพันธ์กับทุกคนที่ผ่านมาในการทำงานร่วมกันมาดีเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เอ่ออาจจะมีการเข้าใจผิดอะไรก็ตามเนี่ยแต่ขอยืนยันว่าในฐานะเอ่อผมก็เป็นลูกผู้ชายเนอะแล้วก็เป็นสสเพราะนั้นเนี่ยก็ขอยืนยันว่าจะไม่มีการฟ้องผู้ร้องแน่นอนครับแต่ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมต้องเข้าโดยเฉพาะของกกตเพื่อพิสูจน์ต่อไปและเมื่อได้หลักฐานที่เป็นเอกสารนะครับเอ่อผมจะรีบชี้แจงผมก็ตั้งใจว่าได้เอกสารตรงนี้ก็จะติดต่อสื่อมวลชนและน่าจะแถลงข่าวที่สำนักงานเขตจอมทองก็ตอนนั้นก็ขออนุญาตเชิญทุกท่านมามาร่วมกันที่สำนักงานเขตจอมทองของผมครับ
วันนี้ถ้าพรรคมีมติทางใดทางหนึ่งเนี่ยจะจะยังไงคะ เพราะว่าจะฟังดูจากโทษที่ที่ถามวันนั้นสอบถามจากคณะกรรมการวินัยเนี่ยบอกว่าคือตัดสิทธิ์แล้วก็หรือไม่ก็ถึงขั้นขับออกจากพรรคอะค่ะ
ก็ ขอ อืม อืมไอไอเรื่องเรื่องการลงโทษก็เป็นกระบวนการพรรคครับแต่สิ่งที่ผมยังคงยืนยันนะคือไม่อยากให้เป็นข้อครหาว่าจะเบาจะแรงจะอะไรอย่างเงี้ยคือกระบวนการกกตเนี่ยผมผมเอ่อ เป็นห่วงพรรคต้องใช้คำนี้และเป็นห่วงผู้ร้องเพราะนั้นนะอยากให้ทุกทุกฝ่ายเนี่ยรู้สึกว่าได้รับความเป็นธรรมอย่างแท้จริงจะหนักจะเบาเนี่ยเดี๋ยวก็มีข้อครหาอีกนะฮะและหรือแม้กระทั่งผู้ร้องที่มาร้องก็กังวลอีกเพราะนั้นเนี่ยท้ายสุดเนี่ยการเข้าสู่กระบวนการที่มีคนกลางเนี่ยคือถามเลยครับว่าคิดว่ากกตจะได้รับเป็นเป็นธรรมเนี่ยผมก็มองว่าก็ท่านก็มีความเป็นธรรมในส่วนหนึ่งในฐานะเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากเข้าสู่กระบวนการนี้ครับเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมจริงๆไม่ให้เป็นข้อครหาของพรรคแล้วก็ของผู้ร้องเรียนที่รู้สึกว่าจะจะจะไม่รู้สึกว่าไม่รับความเป็นธรรมก็เบื้องต้น
แต่ถ้าพรรคไม่ทำอะไรนี่พรรคจะโดนข้อครหาหรือเปล่าคะหมายถึงว่าพรรคเป็นคนมาแถลงเองว่ายอมรับเองว่าเอ่อเอ่อเข้าข่ายความผิดวินัยร้ายแรงอะค่ะ
คือยัง <laughs> ผมยังยืนยันอีกครั้งครับว่ากระบวนการที่ผมไม่อยากให้ได้ข้อครหาก็คือความเป็นธรรมมากกว่าความเป็นธรรมที่คนกลางมาตัดสินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ผมเข้าสู่กระบวนการของกกตเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็พร้อมที่จะพิสูจน์ความจริงไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเบื้องต้นผมขอให้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมได้หลักฐานหลายๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดต่อไปกับทุกท่านเพื่อแถลงอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการชี้แจงต่างๆและท้ายสุดนะครับไม่ว่าหลังจากนี้ต่อไปไม่ว่ารายการไหนอยากจะเชิญผมนะครับก็ก็เรียนเชิญได้ขอให้ได้มีหลักฐานก่อนนิดนึงก่อนนะครับที่เป็นเอกสาร
หลักหลักฐานที่เป็นอะไรมาครับ
หลักฐานคืออะไรคะ
หลักฐานที่เป็นข้อกล่าวหาหลักฐานที่เป็นเอกสารข้อกล่าวหา
ตอนตอนนี้สังคมเริ่มสับสนสับสนว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอจะได้เรียงให้ฟังได้ไหมครับว่ามีอะไร
อืม ขอขอขอได้เอกสารเป็นข้อกล่าวหาก่อนดีค่ะครับเพราะว่าผมว่าทางที่ดีเนี่ยเราดูกันที่ตัวเอกสารเนอะเหมือนกับที่เราเวลาไปร้องเรียนร้องอะไรตามตามศาลต่างๆเนี่ยพอมาเป็นเอกสารเนี่ยเราจะได้ข้อต่อข้อว่าเออจริงๆเออมีการร้องเรียนแบบนี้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 แล้วคิดว่าพอสื่อมวลชนได้เนี่ยสื่อมวลชนก็จะเห็นข้อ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 เห็นหลักฐานแล้วก็ต่อไปเนี่ยผมก็ได้ชี้แจงตามข้อข้อข้อนั้นเวลาตรงนั้นสื่อมวลชนมีคำถามอะไรก็สามารถถามผมได้อย่าง
แล้วได้ได้ทำตามที่มันมีข่าวออกมาไหมคะ
ก็ยืนยันยืนยันนะครับว่าในทุก ข้อข้อทุกข้อนะครับในเรื่องของกรณีที่ร้องเรียนผมมาผมยืนยันว่าผมไม่ได้มีพฤติกรรมตามที่ผู้ร้องเรียนร้องในทุกข้อกล่าวหาครับ
ตรงนี้ค่ะในกระบวนการของพรรคท้ายสุดหากพรรคมีมติขับออกจากพรรคก็น้อมรับใช่ไหมคะ
คือเบื้องต้นนะครับผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้ที่มาชี้แจงวันนี้คือตั้งใจมาเลยนะตอนแรกผมไปรอข้างล่างก็เอ๊ะสื่อมวลชนอยู่ไหนผมก็หาไม่เจอนะก็คือตั้งใจมามาเพื่อยืนยันครับว่าการเข้าสู่กระบวนการที่เป็นกลางเนี่ยยังไงผมคิดว่ามันมันมันเข้าใจในส่วนของของของการพิพากษาในอนาคตได้แล้วท้ายสุดนะครับถ้าเกิดเราสู่เข้าสู่กระบวนการกกตแล้วเนี่ยสมสมมุติว่าเขาบอกว่าผมผิดนะครับผมก็พร้อมที่จะลาออกจากพรรคก้าวไกลอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าผมวันหนึ่งครับ <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าผมถูกเนี่ยก็ต้องว่าไปตามถูกเพราะนั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมว่ากระบวนการที่คนที่มาตัดสินคนตรงกลางเนี่ยเป็นทางออกที่คิดว่าดีที่สุดแล้วก็เป็นธรรมกับทุกฝ่ายอันนี้อันนี้คือเรื่องที่เราพยายามใส่ใจมากที่สุดเพราะว่าเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้เป็นข้อเอ่อเวลามีการตัดสินอะไรออกไปอย่างนี้ครับ
แปลว่าจะบอกว่ากระบวนการของพรรคไม่เป็นกลางหรือไม่เป็นธรรม
ไม่ไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นครับแค่บอกว่าในส่วนของของในการในการเข้าสู่กระบวนการกกตเนี่ยทุกฝ่ายจะได้ความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับก็ขอบคุณประมาณนี้ก่อน
สสปูอัดได้มีการคิดจะลาออก
กำลังกำลังจะส่งสัญญาณไปถึงกถึงพรรคหรือเปล่าคะว่าอยากให้รอกกตก่อน
ไม่ไม่ใช่ครับเราไม่ได้ส่งสัญญาณถึงใครครับแต่ว่าเรากำลังบอกว่ากระบวนการตรงนี้นะครับมันคือการที่ทำให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมในทุกฝ่ายครับเพราะว่า เหมือนที่ผมบอกในเบื้องต้นแล้วกันนะครับก็เบื้องต้นขอชี้แจงประมาณนี้ต้อง
เรื่องนี้เป็นการ discredit ไหมครับ
ได้มีการทบทวน
เป็นการ discredit ไหมครับมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่ท่าน
มันมันส่วนมันส่วน
ท่านเห็นนะครับว่าว่า
เพราะเขาร้องอยู่ฝ่ายเดียวเราไม่ได้ตอบโต้เลย
ว่า ว่า มันมีทั้งกระบวนการเอ่อ discredit ทั้งตัวผมนะอย่างที่เห็นในในในพื้นที่
ครับ
แล้วก็ก็ต้องพูดตรงๆว่ามีกระบวนการในพยายาม discredit พรรคอยู่ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะเพราะว่า ท่านท่านหลายเห็นก็เห็นหลักฐานแล้วก็ผมก็ อยากจะพิสูจน์ข้อเท็จจริงในกระบวนการกกตก่อนแล้วค่อยไปไปสู่ในกระบวนการว่าการใส่เอ่อการพยายาม discredit ตรงนี้คือเรื่องจริงอย่างที่อย่างที่พวกเราเห็นทุกคนหรือเปล่า
สสปูอัด
แสดงว่าไม่เคยล่วงละเมิด น้องเขาเลยใช่ไหมคะ
ยืนยันนะครับว่ายืนยันนะครับว่าเอ่อในผู้ในสิ่งที่ร้องเนี่ยครับผมไม่มีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศทั้งสามสามข้อร้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เบื้องต้นขอชี้แจงประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ได้มีการพิจารณาจะลาออกจากตำแหน่งสสไหมครับ
ก็ถ้ากกตเหมือนที่ผมบอกนะครับว่าพอเราเข้าสู่กระบวนการกกตกกตวินิจฉัยแล้วว่าเอ่อถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าผิดก็ไม่ต้องห่วงครับ
และหากวันนี้พรรคบอกว่าผิดรุนแรงต้องขับออกจากสมาชิกจะพร้อมลาออกจากสสนะครับเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่
ขับออก หรือจะไปอยู่พรรคไหนไหมคะ
คือคืออันนี้ยังยังขอไม่ตอบนะครับสิ่งที่เราจะพายืนยันก็คือเรื่องของของ
เพราะว่ามัน
ของใช่ โอเคเบื้องต้นขอมานี้ก่อนครับครับขอมานี้เข้าเข้ามา
ยังไงพรรคมีมติก็น้อมรับเนาะ
ขอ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 ประมาณนี้